สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ อ้ายอุ้ม JO2 Official นะคะมื้อนี้ก็อยู่กับน้องอุ้มคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง เพิ่มเติมพิเศษค่ะมื้อนี้มาพ้ออีพ่ออีพ่อผู้เป็น power bank ของอีหลานะคะ มายามฮอดหมองฮอดบ่อนเลยนะคะพ่อครูน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าอีหนู
มาพ้อคนดัง <laughs> ต้อง
โอ้ดังสิพ่อบ่ได้นึ่งข้าวมื้อนี้
เอ้า <laughs> ต้องฟ้าวหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายค่ะ
<laughs> ครับ
เป็นจั่งใดมาจั่งใดคะพ่อคะมื้อนี้
มาได้ได้ข่าวไหมพอได้ข่าวเบิ่งจากใน YouTube นั่นว่าพายุเข้าเวทีล่มพ่อก็เลยว่าเออเข้ามาให้กำลังใจกันแหน่มาอย่างน้อยๆก็เห็นหน้าเห็นตาเนาะยามมันเดือดร้อนมันก็ยังที่มีกำลังพลังงานมันยังมีแรงสู้ต่อน่ะนะของผู้ใหญ่บ้านเรานะครับ
จ้า ค่ะ
นั่นล่ะคือภารกิจที่เข้ามามื้อนี้
ค่ะมาส่งกำลังใจแม่นบ่ค่ะ
อย่างด่วนๆ กำลังใจให้ลูกเต้าเบิ่งลูกเต้าซ้อมเบิ่งอยู่เดะพ่อเบิ่งอยู่เดะที่เวลาซ้อมเลยหยังที่มีไลฟ์มีหยังพ่อก็เบิ่งให้ตลอดล่ะเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะบ่ได้คอมเมนต์หรือว่าหยังให้สู้ๆล่ะ
อืม ค่ะ
ทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ด้วยความขยันความตั้งใจนั่นแหละลูกอุ้มคือกันนั่นล่ะนะครับพอดีว่าพ่อมีภารกิจคืออันเปิดวงวงใหญ่เพิ่นเนาะสาวน้อยเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดก็พอดีว่ามันมีพี่น้องที่มาจากต่างถิ่น
<chuckles>
เจ โอ วัน เจ โอ ทู เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องที่พักหม้องอาบน้ำหม้องนอนหม้องหยังหม้องชาร์จไฟหรืออัปเดตต่างๆนี่พอดีว่าน้องหมวยน้องหมวยพ่อจูนแทนคุณ เจ โอ ทู Official
ค่ะ
ช่องของพ่อจูนแทนคุณ Official
ค่ะพ่อ
แสดงความว่ามีบ้านอยู่สองสามหม้อง ให้พี่น้องไปพักอาบน้ำนอนเซามีแฮงได้มาได้ล่วงหน้าว่าซั่นว่า
ค่ะ
มาล่วงหน้าได้เลยตั้งแต่วันที่เท่าใดก็ติดต่อประสานมันปักหมุดไว้ในคลิปของน้องแล้วนะครับสำหรับพี่น้องทางไกลที่ เจ โอ วัน เจ โอ ทู หรือว่ายูทูบเบอร์ทั่วไปก็แล้วแต่ที่สิมาร่วมมือเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับก็ติดต่อประสานงานมาก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจของพี่น้องชาวยูทูบเบอร์เนาะจังน้องอุ้มกับ
ค่ะ
เจ โอ เจ โอ ทู เนาะ
แม่นค่ะ
อ่าก็ถือว่าครอบครัว เจ โอ ครอบครัวหมอลำเนี่ยครอบครัวลำเพลินนำกันล่ะสิวงน้อยวงใหญ่ก็ถือว่าเข้ากับเป็นครอบครัวในสายศิลปินซอยกันเติมในสิ่งเล็กๆน้อยๆกำลังใจกันนะครับเอาเนาะพ่อสิฟ้าวไปหาหมู่อยู่พุ่นนี่
ค่ะ
เนาะแล้วเจอกันพุ่นนะอุ้มเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาน้องอุ้มก็สิได้ซ้อมต่อบัดนี้พี่น้องคะ อยู่ในกระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าสีดำ อยู่ข้างๆกระเป๋าเลยล้วงเอาข้างๆกระเป๋า มันจะมีกระเป๋าค่ะ เอาเอาไว้ไสล่ะน้องนิกลองย่างไปเบิ่งอยู่อั่นนั่นค่ะนั่นโต๊ะสีเขียวๆหม้องนั่งร้านไอ้หม้องเสาไฟอะค่ะ ขวดน้ำสีแดงๆขวดน้ำแฟนต้า พี่น้องคะตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งโดยประมาณค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาของการซ้อมเต้นนะคะ อา ทีมศิลปิน ที่ได้ซ้อมเต้นส่วนหนึ่งค่ะ หลังจากที่ซ้อมรำแล้วพักบ่ายค่ะ ก็ต่อด้วยการซ้อมเต้นนะคะ วันนี้คุณครูก็เข้านะคะ เข้าสำนักงาน คุณครูอีกทีมหนึ่งเด้อค่ะ อีกทีมนะคะ อา เดี๋ยวลดแสงก่อนแสงไวเกินไป พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะ นี่ หลังจากซ้อมรำแล้ว
เอาลูกพี่มานี่
สวัสดีค่ะ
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 อุ้ยกล้องพี่อุ้มขาวจัง เนาะจั่วเลยนี่เราเขาเอิ้นว่ากล้องบ่กี่ตัว
<laughs> พร้อมไหม
อืม
เอา เอาไหม
ไม่พอค่ะ
เอา ยังไม่ทันได้ถาม เอาไหม พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
เอาเขาคือเป็นแกงเสือดำแถวมื้อนี้
บ่คือหมู่เอาออกไปจากแกง
<laughs> เราใส่กางเกงยีนพร้อมเด้พี่น้องคะที่แรกนะ มาแบบบ่ได้นัดหมาย แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วน้องอุ้มก็เปลี่ยนกางเกงนะคะ พร้อมในการซ้อมเต้นเพื่อที่แบบสะดวกสบายในการเต้นในการเตะขามื้อนี้ <laughs>
พอเผลอเต็มมันนี่อาจจะ
ห่าวเด้ห่าวเด้มันสิได้เต้นมันห่าวเด้ เออ นี่นี่นี่
แต่ก็เมื่อยคือเก่า
<laughs> อ่ะเพิ่มพลังพักผ่อนหลังจากที่เราซ้อมรำเนาะ ซ้อมรำแล้วก็เป็นช่วงพักผ่อนค่ะ มีเวลาพักประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องคะ ฤดูกาลนี้ค่ะ ลำเรื่องแก้วหน้าม้านะคะ อันนี้รับบทเป็นหยังน้อนี่พี่หล่า
อ่าพระธิดาปิ่นฉัตรค่ะ
พระธิดาปินฉัตรครอบครัวของพระปิ่นทองเนาะ
แม่นค่ะ
น้อง
เป็นเพื่อนพี่หมิวค่ะ
เน เนิร์ด อ๋อ
เพื่อนพระธิดาเออเพื่อนเพื่อนพระธิดาค่ะได้ค่ะ
เป็นเพื่อนพระธิดา
เป็นมณีรัตนาค่
นี่ โอ
หรอผู้เหี้ย
ะ
้ เป็น
เออเออ
น้องหมิวคือว่าจั่งซั้นพี่น้อง
ทำไมพูดอย่างนี้คะ
เทนะโอ้
อย่าออกอาการค่ะ
มาพี่มาพี่เฮา เอาบัดนี้สิสัมภาษณ์น้องมณีรัตนานะคะ ก็คือปีนี้น้องเนเน่เนาะ
ค่ะ
เนเน่เดี๋ยวเนาะเอิ้นถูกอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
อ่า น้องเนเน่นะคะ ก็เป็นฤดูกาลที่สองที่ได้เข้ามาอยู่บ้านเพชรลำเพลินแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการได้รับหน้าที่บทบาทนี้
รู้สึกว่า เอ่อ <laughs> รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าไม่เคยรำมาก่อนเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยเล่นเป็นตัวแบบตัวหลัก
เป็น
เพราะว่าเล่นเป็นแบบ
อ่า
เอ่อ เขาเรียกว่าหยัง
เป็นตัวละครอ่าเป็นบทบาทเต็มโตเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็เป็นบทบาทเต็มโตค่ะ
ค่ะ
จั่งใด <laughs> อิหยังนี่
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมมากเลยแม่นบ่ อ่า จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะ เอาอีหล่ามีช่อง YouTube บ่
มีค่ะ
ฝากช่องแหน่เร็ว
มีช่อง เนเน่เนเน่ขึ้นก่อน
ช่องชื่อ Facebook นะคะ เพจเนเนิร์ดเนเน่เพชรลำเพลินค่ะ
เพจ
ใน YouTube เนเน่เนเนิร์ดเพชรลำเพลินค่ะสลับชื่อกันนะคะ
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะฝากติดตามช่องพี่อุ้มด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
อา
ะ ค่ะ
<laughs> โอเค ให้น้องๆพักผ่อนก่อนนะคะพี่น้องค่ะ นี่ความน่ารักสดใสนะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ม่วนซื่นค่ะช่วงพักผ่อนนะคะ นี่ก็สิเป็นเวทีหม้องซ้อมเต้นเราค่ะ ตอนนี้ก็เปิดไฟแล้วเรียบร้อย โอ้ หน้าขาวจูนพูนเลยนะคะ อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องคะ วันที่ เจ็ด กันยายนนี้นะคะ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะ หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนค่ะ ได้ทางช่องเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ ซื้อบัตรออนไลน์นะคะพี่น้องคะ มาปูสาดรอพ้อกันในกลุ่มวันที่ เจ็ด กันยายนนี้เด้อค่ะพี่น้อง ลำเลืองนะคะ เป็นลำเลืองนะคะพี่น้องค่ะ อี พี นี้นะคะ ลำเลืองหยังนั่นเดี๋ยวรอติดตามนะคะ อ่ะ เดี๋ยวย่างไปอีกจักหน่อยก่อน มีหม้องให้ ย่างไปทางใดดีน้อ ทางพู้นเพิ่นกำลังคุยงานอยู่ ตรงนี้ก็จะเจอแสงไฟนะคะ อา ทีมพระเอก ทีมพระเอก อา ทีมพระเอกพู้นน่ะ นี่ก็เป็นศิลปินที่ มี เขาเอิ้นหยังอะ มีภารกิจนะคะ แล้วก็รับบทบาทอีกหนึ่งตำแหน่ง คือเป็นแดนเซอร์ด้วยนะคะ เต้นด้วยนะคะ บ่ว่าสิเป็นน้องโต้นะคะ ในบทบาทลำเรื่องก็เป็นฤาษีนะคะ ในบทบาทของแดนเซอร์ก็เต้นนะคะพี่น้องคะ หลายบทบาทหลายตำแหน่งนะคะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะคะ ช่วยเชียร์เป็นกำลังแรงใจให้เรานะคะ หมอลำ เพชรลำเพลินนะคะ ปีนี้ฤดูกาลที่ สี่ นะคะ ในส่วนของน้องอุ้มเองนะคะ ก็เป็นฤดูกาลที่ สอง เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับน้องเนเน่ เนิร์ดนะคะพี่น้องคะ เป็นฤดูกาลที่ สอง นะคะ ที่อยู่ภายใต้นะคะ ชายคาบ้านหมอลำเพชรลำเพลินค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงเท่านี้ พี่น้องคะ อย่าลืมเด้อค่ะ หนึ่งคอมเมนต์คือ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งแชร์คือ หนึ่งกำลังใจค่ะ ทุกๆการกดไลก์ก็คือกำลังใจ ฝากพี่น้องค่ะ กดไลก์กดแชร์ให้แหน่ คอมเมนต์ให้แหน่ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมเลยค่ะ ก็คือกดติดตามให้น้องอุ้มนำแหน่เด้อนะคะ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือน ไม่พลาดทุกคลิปนะคะ เผื่อมีคลิปเด็ดคลิปด่วนนะคะ ในส่วนของช่องนี้ค่ะ อ้ายอุ้ม JO2 Official ค่ะ พี่น้องกดติดตามไว้ได้เลย รับรองว่าน้องอุ้มจะพาพี่น้องไปเบิ่งเบื้องหน้า เบื้องหลังหมอลำทุกคณะแน่นอนค่ะพี่น้องคะ โอเค บัดนี้สิลงอีหลีแล้ว <chuckles> พ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ